สาธุสองค่ะ
ครับ
มาแบบใหม่แบบสับเลยตัวอย่างออกไปหลายคนแบบโอ้โห ตะลึง อ่ะผู้กำกับว่าไงบ้างคะ
ครับ ก็ดีครับ ครั้งนี้เราก็เหมือนกับตั้งใจทำให้สนุกแล้วก็เข้มข้นขึ้นกับซีซั่นที่แล้วครับ
ค่ะ
ครับ
โทษนะคะถามแบบตามกระแสข่าวเลยมันไปพาดพิงอะไรใครยังไงบ้างเอ่ยคะ
อ๋อ ไม่ได้มีนะครับ คือเรื่องมันจะถูกผูกมาตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้วอะครับ แล้วเราแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ต่างๆ ตัวละครต่างๆ แล้วก็เอ่อวิธีการที่เราจะเล่าเรื่องฮะมันเป็นการเหมือนกับจำลองในพื้นที่พื้นที่หนึ่งที่เราพยายามจะใส่ความเป็นการเมืองท้องถิ่นเข้าไปบวกกับพุทธศาสนาครับ
ครับ
มันก็เลยทำให้เราได้วิธีการเล่าในการทำพุทธพาณิชย์ในแบบเป็นเวอร์ชันในซีซั่นสองนี้ครับ
ครับโดนัทยิ้มอะค่ะ
ยิ้มว่าเห็นด้วยแล้วเขาพูดจาถูกต้องมากๆเลย
ครับผม
เขาพูดดีมากเขาพูดถูกต้องเลยค่ะ
สอสอ อ่ะสอสอเบาๆเนาะ
ใช่
ค่ะ
พยายามอยู่เงียบๆอย่าถามอะไรเยอะ
ถ้าให้แบบ recap สั้นๆว่าภาคสองมันมันมันมีเรื่องต่อยังไงใครมีพัฒนาการอะไรไงบ้าง
โอเค
อ่ะถ้าตัวแทนก็ได้ค่ะ
ฮะ หมายถึงว่าถ้ามันต่อกันยังไงใช่ไหมครับรอบที่แล้วถ้าถ้าตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งใช่ไหมครับเอ่อแก๊งวินเดียเกมเนี่ยนะครับเริ่มจากการที่ต้องใช้หนี้ห้าสิบล้าน
ตีตี เออเออใช่ค่ะ
ทีนี้ก็เข้ามาชุบตัวในวัดฮะหวังจะใช้หนี้สุดท้ายเรื่องเลยเถิดไปกันใหญ่ลากพระดลมาเจอพระเอกชัย สุดท้ายมาจบที่เจอสจเอที่บังคับว่าพวกเขาอ่ะต้องเอ่อทำงานให้สจเอทีเนี้ยก็เลยเป็นที่มาต่อของภาคสองว่าเนี่ยแหละเราต้องมาทำงานต่อ ให้กับสจเอ
แล้วแอลลี่
ใช่ครับ แล้วก็ภาคนี้มันก็จะลึกไปมากกว่าเดิมคืออย่างภาคแรกมันคือเหมือนเป็นแค่สตาร์ทอัพที่เราติดหนี้เนาะแต่ว่าภาคเนี้ยมันจะมีเรื่องของความเป็นความตายเข้ามาเกี่ยวข้องมันจะมีเรื่องของเอ่อศาสนากับตัวการเมืองที่เข้ามาเกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ฮะ
อ่าอ่าทางพี่ปาล์มก็คือสึกเลยในเรื่องภาคภาคสองสึกแล้ว
ครับ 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 ก็ถ้าตามเรื่องก็คือว่ามีใจที่อยากจะเปิดเผยต่อความเป็นจริง แล้วก็อยากมาลองทบทวนเขาเรียกว่าบทเรียนที่เรียนมาจากการเป็นพระ แล้วก็แบบดูซิว่ามันใช้ในโลกจริงได้เปล่าอะไรเงี้ยครับ มันก็เป็นคำถามของตัวละครที่เขาแบบรู้สึกว่าเฮ้ยลองดูดิมันจะเป็นยังไงวะอะไรเงี้ยนั่นแหละครับ
อืม
มันก็เลยเถิดไปเรื่อยเลย
ชีวิตจริงก็มีพาสึกออกมาหลาย
ไหนรูปใช่ไหมครับ
ฮะ
ก็ ถ้าถ้าในตัวละครก็เข้าเข้าใจนะ <laughs> สึกเถอะถ้ามันแบบทำไม่ดีก็ต้องสึกสิ
อันนี้บอกใครคะ
บอกบอกลอยๆครับใช่ไหม
พูดไปงั้น
พูดไปงั้นไม่แต่นี่คือตามตัวละครคือเขาแบบเฮ้ยคุณไปบอกรักข้างกุฏิแล้วอะ
เอาล่ะ
แล้วมัน มันจะมีใจที่แบบยังไงอ๋อฉันไม่ปลงอาบัติแล้วก็กลับไปอยู่ในพระเหลืองต่อเฮ้ยมันไม่ได้
เรื่องจริงเขาไปเขื่อนกันเลยนะ
ก็มากกว่าเขื่อนก็มีนะฮะ
อ๋อ เบาหน่อย
ครับ
แอนดี้
ครับ
พัฒนาการภาคนี้
ค่ะก็รู้สึกว่าซีซั่นสองได้เห็นเดีย แบบ independent มากขึ้นค่ะ ยังไม่อยากเล่าเยอะแต่ว่าก็จริงๆ buddy buddy กับพี่ดนเนี่ยแหละค่ะ ก็จะได้เห็นความสัมพันธ์ของเขาว่าเป็นยังไงมันมันจะไปถึงจุดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ฝากรอดูด้วยค่ะว่าจะเป็นไง
จะได้ยินคำหยาบคายกี่คำคะ
เฮ้ยจริงๆไม่ค่อยนะซีซั่นนี้ไม่ค่อยซีซั่นนี้น้อยมาก
ล้น
ซีซั่นนี้น้อยซีซั่น
น้อยเหรอ
น้อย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 
น้อยมากแบบ
ผมก็เยอะเหมือนเดิมนะ
เออเยอะเหมือนเดิม
เพราะไม่อยู่กับสองคนนี้ก็แบบ
ใช่
พูดจาไพเราะขึ้นไง
ที่พูดที่พูดไม่พอนี่เหมือนเดิมนี่คือตัวละครหรือตัวจริง
ตัวตัวละคร
อ๋อโอเคโอเค
ก็คือแต่ก็มีสีเป็นสีสันใหม่
ใช่ค่ะก็ก็รู้สึกว่าโตขึ้นเนอะแล้วก็แบบเลือกเลือกเส้นทางของตัวเองอะค่ะ
ๆพระพระเพชร
ครับ
อ่าในเรื่องก็เป็นพระเอกชัย
ครับ
อ่ายังไงคะ
ก็สืบเนื่องมาจากภาคหนึ่งเลยครับ เพราะเหตุการณ์มันก็จะเล่าต่ออย่างที่เพื่อนๆเล่ากันไปครับก็จากจากเขาที่แบบอยากใหญ่โตเป็นเจ้าอาวาสวัดเอ่อหนองขาตอนนี้เขาก็แบบมาร่วมมือกับสจเอนะครับลากไปวัดประจำจังหวัดที่แบบเป็นวัดที่ใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยเขาก็ยังแบบเป็นพระที่แสวงหาอำนาจให้ตัวเองอยู่ ครับเป็นรูปแบบนั้น
ก็ก็ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นในส่วนไหนของชีวิตจริง
เอ่อครับผมไม่ทราบครับไม่ได้ค่อยติดตามครับผมติดตามแต่สาธุครับ
ถามถามผู้กำกับดีกว่าค่ะว่ามันมันมีข่าวเนาะเขาก็บอกว่าแบบพอดีที่เราทำพอดีมันมีเรื่องราวเกี่ยวกับแวดวงพระ
ครับ อืม ครับ ครับ
ปีนี้ข่าวพระก็ดังมากอะไรเงี้ยมันมันมีแบบการปรับกฎอะไรให้มันเข้าอะไร
เฮ้ยพอได้ข่าวเพื่อนผมก็โทรหาทุกคนเลยครับเฮ้ยเรามาถ่ายกันใหม่ดีกว่าเฮ้ยเรามาเขียนบทกันใหม่ดีกว่าเฮ้ยตัดต่อกันใหม่ดีกว่าแล้วก็ทำกันวันเดียวครับคุณคุณคุณเล่นครับทำไม่ได้ครับเราถ่ายกันเสร็จถ่ายกันเราถ่ายกันเสร็จตั้งแต่เดือนกุมภาแล้วฮะคือบทมันถูกพัฒนากันตั้งแต่ตอนที่สาธุซีซั่นแรกเพิ่ง launch เลยครับเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมี potential เราเลยพัฒนาในซีซั่นสองกันดีกว่า แล้วก็ถูกประกาศไปที่เราเห็นกันในช่วงที่ Netflix เขา announce ว่ามีซีซั่นสองแล้วฮะจากนั้นมาเราก็เลยเริ่มพัฒนาบทกัน แล้วบทอะก็เสร็จประมาณช่วงเดือน เอ่อกรกฎาคมสิงหาคมของปี ที่แล้วปีที่แล้วครับใช่ฮะแล้วเราก็ปิดกล้องกันเดือนกุมภาครับ ซึ่งในสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเราก็เหมือนกับไม่สามารถไปแก้อะไรได้แล้วแหละ แต่ว่าวิธีการเล่าของเรากับเรื่องราวของเรามันคนละคนละทิศทางกันเลยฮะมันเป็นวิธีการที่เราจะต้อง ผสมเอารสชาติของ สีสันของพุทธพาณิชย์เนี่ยแต่มันก็ยัง based on entertainment ที่เราอยากจะให้ทุกคนสนุกกับมัน เพราะฉะนั้นมันก็จะมีเหมือนกับ boundary บางอย่างในการที่จะนำเสนอนะครับ
คือตอนภาคแรกอะนะคะกระแสข่าวในแวดวงมันอาจจะไม่แรงขนาดนี้แต่เราก็โดนแบบโดนแซะแหละโดนว่าว่าแบบ
ครับ
เฮ้ยไปตีแผ่ไปว่า ในวงการ
อืม
ก่อนหน้านี้
ตีกลับ
ผมว่าเราไม่ได้ตีแผ่ฮะเราแค่อยากจะเล่าเรื่องขึ้นมาเฉยๆหนึ่งเรื่อง แล้วผมว่ามันก็คือเรื่องจริงที่มันมีอยู่ในสังคม ทุกคนรู้ใครๆก็รู้ ผมว่า มันเป็นเรื่องที่เราควรจะต้องพูดเนาะเพราะว่าการจะแก้ปัญหามันต้องตั้งคำถาม เราแค่มาช่วยตั้งคำถามแค่นั้นเอง
ใช่เพราะว่าเจตนาของเราไม่ได้ต้องการจะตีแผ่ไม่ต้องการจะไปจัดในทุกๆสิ่งว่ามันคือขาวเป็นดำเรากำลังเล่าสมมติในขับ character ของตัวละครที่เขาไปเจอเผชิญสถานการณ์ต่างๆ ในการเอาตัวรอดของเขาอะครับ
ครับแต่มันแค่เชื่อมโยงกับเรื่องจริงได้แค่นั้นเอง
คิดว่าคนดูจะได้ตั้งแต่ตอนได้อะไรบ้างไหม
ก็
อันแรกความสนุก
ครับ
แหละอืมแล้วก็ในเรื่องความเข้มข้นของวิธีการเอาตัวรอดของเขาโดยใช้ เหมือนกับที่ที่เราเห็นในตัวอย่างนะก็คือเหมือนกับต้นโพเงินต้นโพทองที่ใหญ่สุดในโลกในการระดมทุนนี่แหละว่าเขาจะสามารถทำเงินได้ถึงเป้าหมายของ mission ของสจเอได้ยังไง แล้วก็เขาจะสามารถเอาชนะเดิมพันที่เกี่ยวกับความเป็นความตายของเขาได้หรือเปล่าอันนี้ก็คือลุ้นไปกับตัวละครเนาะ
ใช่ครับ ก็นอกจากนั้นผมคิดว่ามันก็คงยังคงเหมือนซีซั่นที่แล้วแหละครับ เราก็ ยังอยากพูดในสิ่งที่เราควรพูดว่า เอ่อศาสนาไม่ได้ตัวมันเองไม่ได้ดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่บุคคลเรื่องนี้เราก็อยากจะเล่าต่อผมว่ามันก็เป็นหน้าที่ของคนดูที่ต้องช่วยๆกันว่าเออมันมีจริงไหมเรื่องแบบนี้ครับ
อันนี้ไหนๆก็อยู่ครบถามบอกไว้ก่อนค่ะว่าพอฉายไปแล้วมันจะมีกระแสดราม่ามาจะบอก พูดไว้ก่อนเหมือนกัน
ครับไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องน่าเป็นห่วงนะครับผมคิดว่า ถ้ามันมีการตั้งคำถามแปลว่าจะมีการแก้ไข ซึ่งเป็นเรื่องที่ถูกต้องเลยผมว่ามันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องจำเป็นที่เราจะต้องมี เอ่อบทสนทนาเรื่องนี้กันมันเราไม่สามารถทำให้ทุกคนคล้อยตามได้ และผมคิดว่ามันไม่จำเป็นที่สังคมจะต้องคล้อยตามควรจะตั้งคำถามกัน อย่างน้อยมันก็ทำให้เกิดผลที่ดีในอนาคตได้ผมเชื่อแบบนั้น
ค่ะ มีมีอะไรอยากนำเสนอไหมคะความน่าสนใจฉากปะจุปะจีอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆความน่าสนใจของเราอยากก็อยากให้ติดตามนอกจากตัวละครหลักของเราที่เราเคยเห็นในซีซั่นหนึ่งแล้วครับก็อยากให้ติดตามตัวละครต่างๆ ที่เราเพิ่มขึ้นมาเนาะก็จะเป็นหมอเหน่งโจอี้ภูวสิทธิ์ที่แป้งอีสานรัศมีโซ
ครับ
แล้วก็คุณแพรรี่พายก็จะได้เห็นเขาในบทบาทใหม่ ๆ กัน แล้วก็เป็นบทบาทที่น่าสนใจมาก
ครับ
ตัวตัว secret เยอะอยู่
เยอะ
อ่าใช่ครับแล้วก็ยังมีอีกหลายท่านเนาะ
ใช่ครับ
ก็ฝากฝาก แอนดี้ลูกสาวพูดบ้าง
แอนนี่กับเจมส์
ฝากติดตามลูกอ่ะพรุ่งนี้บ่ายสามแปดตอนลูกอ่ะ
ได้เลยค่ะ ก็ฝากสาธุสองด้วยนะคะ วันพรุ่งนี้นะคะ วันที่ สี่ December นะคะธันวาก็บ่ายสามที่ Netflix เท่านั้นนะคะ ก็จริงๆมีหลายอย่างหลายเหตุการณ์มากที่น่าติดตามในเรื่องค่ะ ก็อยากให้รีบดูกัน เพราะว่ามันน่าจะยากในการหลบ spoil รอบนี้ค่ะซีซั่นหนึ่งว่ายากแล้ว รอบนี้ยากมากๆเลยค่ะ ก็ รบกวนเป็นคนไทยคนแรกที่ได้ดูด้วยค่ะ
<laughs>
ให้
เจม
ฝากแบบตาม character ได้ไหมคะ
อ่ะฝากตาม character
หน่อยหน่อยมันจะได้หน่อย
อะไรอย่างเงี้ย ได้เหมาะกับคุณอยู่แล้ว
ขอฝากแบบตาม character อ่ะพี่เจมส์เจมส์เอออ่ะจะได้เตรียม
เอาหน่อยดิโชว์ศักยภาพ
จะบอกว่าดีหรือไม่ดี
เฮ้ย คุณเป็นนักแสดงที่เก่ง
ก็ฝากสาธุสองไปด้วยนะครับผมมา มาช่วยระดมทุนกันแล้วก็มาสร้างเมกะโปรเจกต์ด้วยกันครับผมเชื่อว่า มันน่าจะเป็นเมกะโปรเจกต์ในการระดมทุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับก็ฝากทุกคนไว้ด้วยครับสาธุสองครับสี่ธันวาคม
ว้าว
จบเลยจบเลยพอแล้ว
อ่ะต่อจอเอก
พอแล้วพอแล้ว
จอเอก
พอแล้ว
อยากเป็นไวรัลมาก
เลือดเย็น
เลือดเย็นที่ปากเลย
เลือดเย็น
ก็ คือซีซั่นหนึ่งใช่ไหมคะ เราพูดถึง how to พอซีซั่นเนี้ยมันจะพูดถึงเรื่องระบบ แล้วก็รู้ว่าโดนัทว่าคนที่แบบว่ารู้สึกว่าเอ้ยมันจะแบบมีดราม่าอะไรเงี้ยอาจจะเป็นคนที่ยังไม่ได้ดู ก็อยากให้ดูก่อนค่ะ แล้วไงก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย ดูได้ทั่วโลกนะคะพรุ่งนี้บ่ายสามเป็นต้นไปค่ะ
นี่ ขอบคุณค่ะ ขายที่เสิร์ฟออกมา